ผมรู้สึกตื่นเต้นกับ2คันนี้แหละ ที่ได้เห็นคลิปที่แล้วก็นั่นแหละที่เราไปเวนิสกันใช่ไหม
ใช่
คือผมบอกเลยว่าผมได้อารมณ์นะเห็นรูปภาพเห็นอะไรบรรยากาศเพราะว่าไอ้ตัวนี้คือรถอิตาลีใช่ไหมพี่
รถอิตาลี
อ๋อมันคือแบรนด์อะไรครับ
จีเรล่า
ต้นกำเนิดเขาอยู่ที่นู่นเลยอิตาลี
ใช่รุ่นนี้รู้สึกจะนำเข้ามาขายเมื่อปีประมาณปี 90
มันใช่90จริงเหรอทำไมมันดีไซน์มันเป็นอย่างนี้
ดีไซน์มันออกมาแบบล้ำมากเลยนะดิสหน้าดิสหลังสายถักสตาร์ทมือมาเลยละ
ถ้า 90ผมเกิด94 32
อ่า
เพราะว่าตอนนี้ผม28ก็คือแก่กว่าผมอีก
ใช่ใช่
แล้วนึกยังไงสะสมที่2คันนะพี่
รถมือหนึ่ง
ครับ
ที่หลุดออกมาจากศูนย์
เขาขายเท่าไหร่ครับพี่
ก็เห็นขายอยู่3-4 แสน
สตาร์ทได้อันนี้เป็น switch off run แล้วก็
ตาเลย
ง่ายมากขออีกรอบหนึ่ง มันได้รัวๆใช่ไหมพี่สตาร์ทง่ายมาก
ใช่ได้เลย ติดง่าย
เป็นรถ2จังหวะที่เราจะไม่ค่อยได้เห็นกันในยุคนั้นที่เป็นสตาร์ทมือ
ใช่
UN 589 ชื่อนี้ผมรับประกันอย่างแน่นอนเลยนะครับที่สำคัญนะครับโปรโมชั่นเขาดีจริงๆเลยนะครับสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยนะครับบอกเลยว่ามาจากช่อง 2T MotoBike นะครับของแจกเพียบโปรโมชั่นดีๆเพียบอย่างแน่นอนนะครับ UN 589 สแกนเลยสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ การาด สวัสดีพี่รามด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้อยู่ที่การาดเลยพี่
กระดาษ69
9การาดอันนี้ขายรถหรือเปล่า
อ่า ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขาย
สะสมอย่างเดียว
<laughs> เห็นรถเยอะขนาดนี้และที่สำคัญคือไอ้รถเยอะไม่เท่าไหร่ท่านผู้ชมแล้วผมรู้สึกตื่นเต้นกับ2คันนี้แหละ ที่ได้เห็นคลิปที่แล้วก็นั่นแหละที่เราไปเวนิสกันใช่ไหม
ใช่
คือผมบอกเลยว่าผมได้อารมณ์นะเห็นรูปภาพเห็นอะไรบรรยากาศเพราะว่าไอ้ตัวนี้คือรถอิตาลีใช่ไหมพี่
รถอิตาลี
อ๋อมันคือแบรนด์อะไรครับ
จีเรล่า
จีล่า ต้นกำเนิดเขาอยู่ที่นู่นเลยอิตาลี
ใช่ รุ่นนี้รู้สึกจะนำเข้ามาขายเมื่อปีประมาณปี 90
ยุค90
ใช่
มันใช่90จริงเหรอทำไมมันดีไซน์มันเป็นอย่างนี้
ดีไซน์มันออกมาแบบล้ำมากเลยนะ
ใช่
ทรงมันแบบล้ำแล้วก็อุปกรณ์ที่ให้มาคือค่อนข้างดีเลย เบรกก็ยังเป็นสายถักเลย
อ๋อเป็นสายถักด้วย
ใช่เป็นเบรกสายถัก
อ๋อผมเพิ่งทราบปะเนี่ย
ดิสหน้าดิสหลังสายถักสตาร์ทมือมาเลย
สตาร์ทมือด้วย
ใช่
<laughs> ไม่ธรรมดา แต่ผมมองว่าถ้ายุคนั้นเป็นรถนำเข้าผมเชื่อว่าในเรื่องราคาต้องสูง
แพงอยู่
ใช่ไหม
ใช่
ถึงแสนนะพี่ยุคนั้นอะ
น่าจะแถวๆนั้นอาจจะไม่ถึงอาจจะเกือบเกือบ
แต่ที่ผมไปดูมาก็ประมาณเกือบ 90,000 เนาะ
ใช่ใช่
แล้วถ้าผ่อนอีกก็เกินอยู่แล้ว
โอ้น่าจะข้ามแสน
โอ้ในยุคนั้นเงินแสนพี่ว่าถือว่าเยอะปะ
เยอะนะ30 ปีที่แล้ว
รถคันนี้เรียกได้ว่า30 ปีแล้วนะ
ใช่30 ปีละ
ถ้า 90ผมเกิด94 32
อ่า
เพราะว่าตอนนี้ผม28ก็คือแก่กว่าผมอีก
ใช่ใช่
แล้วนึกยังไงสะสมที่สองคันเนี่ยพี่ฮะ
อ๋อของพี่คันหนึ่งอีกคันหนึ่งของเพื่อนพี่
อ๋อผมนึกว่าบ้าแบบโอ้โหรักแบรนด์นี้มาก
เพื่อนพี่เขาเห็นพี่ขับ อยากทำมั่ง
อืม
อ่าก็เลยให้พี่ทำให้เขาคันหนึ่ง
อ๋อผมเข้าใจละอ๋อแต่ทางพี่รามเป็นคนจัดการให้
ใช่
ดูแล
ใช่
ประมาณนี้อ๋อผมเข้าใจละ แล้วเป็นไงบ้างใช้เวลานานไหมแต่ละคันสมมติว่าคันนี้กับคันนี้อะไรใช้เวลาคล้ายๆกันไหม
จริงๆเวลาคล้ายๆกันพอๆกันเพราะว่าทำเนี่ยยากการจะทำขึ้นมานี่ยากมากเพราะว่า
ครับ
fairing
ครับ
มันต่อเนื่องกันทั้งคันเลย คือเราจะพลาดไม่แต่นิดเดียวไม่ได้เลย
อืม
ใช่เพราะมันจะเป็นใช่มันต้องต่อเข้ากันทั้งหมดเลย
รอยต่อ อ๋อ
เราต้องขึ้น fairing ก่อน
เอ้าเดิมๆมามันไม่ดีเหรอ
มันเป็นพลาสติกมันไม่ดีมันร้าว
ครับ
มันจะแตกหมดเลย เราต้องมาเสริมไฟเบอร์ด้านในก่อน
อืม อ๋อให้ความแข็งแรงมัน
ใช่ไม่งั้นแตก
แล้วมันห่างด้วย
ใช่มันห่างเราต้องมาแต่งใหม่เพราะว่าของที่มาจากศูนย์น่ะ
อืม ครับ
ก็ไม่ตรง
ก็ไม่ตรงเหมือนกัน
คือไม่ตรงมาตั้งแต่ยุคนั้นเลยคือประกบบางจุดตรงบางจุดไม่ตรง
เอ้าบางคนบอกว่ารถออกศูนย์ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยเพราะอะไร
ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเทคโนโลยีสมัยนั้นอาจจะไม่ถึงก็ได้
หรอ
มันเลย
อ่า
มันจะมีเหลื่อมจุดเหลื่อมจุดล้ำจุดรอยต่อซึ่งไม่ตรงกันแต่เรามาแก้แล้วให้ตรงกันหมดเลย
เอาง่ายๆคือถ้าเป็นสติกเกอร์เชื่อมก็เบี้ยวเลยตัวอักษรเบี้ยวเลย
ใช่ ใช่
เอ้า เสียหมด
ใช่ต้องทำใหม่ต้องมาเซตใหม่หมด
<laughs> ต้อง อ๋อ setting ใหม่หมดเลย
ใช่ setting ใหม่หมด
ก็คือเอาง่ายๆผมใช้คำนี้แล้วกันนะพี่เพราะว่าเราเนี่ยต้องไล่หัวจรดท้าย
ใช่ต้องไล่ใหม่
ใช้คำนี้นะครับ
ใช่
ถ้าตรงไหนโครงหรือว่าเฟรมไอ้ตรงเนี้ยไอ้จุดยึดน็อตต่างๆถ้าไม่ดีก็ต้อง ทำใหม่ขึ้นมา
ใช่ จุดเขาอ่ะจุดเขาหลายๆจุดที่มีปัญหา
อืม
พวกอกพวกอะไรพวกเนี้ยเขาจะห่างเขาจะมีร่องเขายึดแล้วเขาก็ห่างอย่างนี้เพราะว่าเขาไม่มีตัวยึดน็อตบางจุด เราต้องทำให้ใหม่เสริมให้ใหม่เพื่อให้มันเข้าร่องกันพอดีแบบเข้าลูกกันเป๊ะ
อ๋อ บางทีก็ยังต้องทำจุดน็อตใหม่ด้วย
ใช่ต้องสร้างเองเพราะว่าเขาไม่มีมาให้แล้วเขาเป็นร่องเหลือร่อง
สร้างเอง เออถ้าบางคนเขามอง ผมมองว่าขอพูดแนะนำนิดนึงถ้ามุติว่ามองรุ่นนี้อยู่ผมบอกเลยหนึ่งคือเงินต้องมี
โหเหนื่อย
ใจต้องได้
ใช่
แล้วอะไรใช่ว่าจะหาง่ายๆด้วย
อะไรเรียกว่าไม่มีดีกว่า
ไอ้หน้า210ที่ว่าหายากอันนี้ยากกว่าไหม
โอ้โหคนละเรื่อง
จริงเหรอ
NR นี่บอกว่าหาง่ายเลยดีกว่า
อ๋อถ้าเทียบกับคันนี้นะ
ใช่มันไม่มีของไม่มีเลย
อ่า
ไม่มีให้เบิกไม่มีอะไรเลย ยังพอเหลืออยู่ในยนตกิจอยู่บ้างแต่ก็เบิกไม่ง่ายนะก็จะออกมา
อืม ครับ บอกเข้าใจแล้วนั่นแสดงว่า ใจต้องรักจริง
ใช่
ผมว่าถ้าจะเอามาใช้งานในชีวิตประจำวันก็ไม่ค่อยเหมาะเนาะ
ไม่ดีใช้งานไม่ดี
เพราะว่าผมมองดูแล้วมันเหมาะสำหรับเป็นเฟอร์นิเจอร์
ใช่เหมาะกับจอดโชว์มากกว่า
อืมจอดในตู้อย่างนี้
ขับเล่นๆได้แต่ว่าขับจริงๆอ่ะไม่ได้
อืม ออกทริปไม่ค่อยได้
เพราะว่าด้วยเครื่องเขาเล็กเครื่องเขาแค่ 125
ครับ อืม
แล้วก็ตัวรถที่ใหญ่หนัก
อ๋อ
วิ่งโชว์ได้แต่ว่าวิ่งใช้ชีวิตประจำวันอะไม่ได้
มันเขาเรียกว่ามันอืด
ใช่มันอืด
ถ้าที่ผมลองขับขี่นะ แต่ถามว่าเสียงก็เร้าใจแหละ
เสียงได้แต่ว่าความเร็วไม่ได้
ใช่ แล้วทั้งสองคันนี้ก็ถือว่าเรียกได้ว่าเก็บงานมาพอกันไหมพี่
พอกันเก็บเหมือนกันเลยสองคันนี้เป็นฝาแฝดกันเลยทุกจุดสติกเกอร์ทุกจุดมีหมด
ผมแยกไม่ออกนะคันไหนรถเพื่อนพี่ไหนรถพี่อ่ะ
ใช่
จริงบางคนมาผมเข้ามาเห็นครั้งแรกผมไม่รู้เลยผมนึกว่าตอนแรกผมก็ถามว่าทำไมทำมาตั้งสองคันเหมือนกันอ๋อแต่รถเพื่อน
ใช่คันหนึ่ง
ก็เลยนั่นแหละ แต่คันนี้ผมมองว่า ถ้าสำหรับสายสะสมราคามันก็ขึ้นเนาะ
ราคามันขึ้นไปเรื่อยๆรถมันปริมาณไม่มี
ครับ
ปริมาณมันน้อยแล้วก็การทำขึ้นมาแต่ละคันน่ะยาก
ในประเทศคิดว่าสภาพนี้มีกี่คัน
สภาพนี้เลยเหรอที่ทำขนาดนี้เลยเหรอตอนนี้เหรอ
พูดเลยพูดตัวเลขเลย
ก็ถ้านับรถเดิมก็น่าจะหลายคันแต่ถ้าที่ทำมาใหม่อ่ะตอนนี้ยังไม่เห็นเลย ที่ขึ้นใหม่
มีแค่สองคัน
ที่ขึ้นใหม่แล้ววิ่งได้นะ ยังไม่เห็นเลย
มีแค่สองคัน
ใช่แต่เห็นที่แบบกำลังขึ้นกันอยู่อะหลายคัน
โอ้ งั้นแสดงว่าที่เราไปออกสื่อไปเที่ยวอิตาลีมานี่ฮือฮาแน่เลย
ต้องลองดู
แต่รูปสวยยอมรับว่าผมจัดเลนส์กล้องมาใหม่เพื่องานนี้โดยเฉพาะ
<laughs> อืม
เนี่ยอันนี้เลนส์นี่ก็ถ่ายอยู่เลนส์85นะครับก็นั่นแหละอารมณ์ feeling ก็จะเหมือนในหนังนิดนึงแต่คันนี้ story จริงๆก็ในหนังเราก็แทบไม่เห็นเลยนะเขาไม่ใช้เลยเนาะ
ไม่เห็น ไม่น่าจะได้รับความนิยมในสมัยนั้นเพราะว่ารูปทรงมันค่อนข้างประหลาด
ในยุค เรียกว่าประหลาดเหรอ
จะมอง ถ้ามองว่าสวยก็สวยเลยถ้ามองไม่สวยก็คือไม่สวยไปเลย
ครับ อ๋อสำหรับสายตาคน
ใช่
เข้าใจแล้ว งั้นสรุปถ้าหลายคนบอกสวยไม่สวยก็ดูเอาแต่ผมมองว่า
แล้วแต่ความชอบ
มันดูล้ำนะพี่
ใช่มันดูล้ำ
เหมือนที่ผมไปศึกษามา concept ในตอนนั้นของ Gilera เนี่ยเขาต้องการที่จะพัฒนารถที่มีความล้ำอนาคต
อืม
ก็คือผมมองว่าเนี่ยตั้งแต่ปี 1990มาถึงปัจจุบันเนี่ย2022เนี่ยมันก็ยังดูล้ำอยู่นะ
ใช่มันดูทันสมัย
ใช่ แล้วไม่มีใครเขาทำด้วยนะโปรหน้าหลัง
ใช่
ไม่มีเนาะหลายๆรุ่นดูคาตี้ฮอนด้านั่นนี่ยามาฮ่าไม่มีใช่ไหม
เหมือนเป็นรุ่นเป็นช่วงทดลองมากกว่า ทดลองในการออกแบบรถ
ครับแล้วสุดท้ายก็ดับไป
ใช่
แต่ข้อดีของการดับไปคือหายาก
ใช่หายาก
ราคาก็เลยแพงขึ้นถามว่าปั่นไหมก็ไม่ได้ปั่นเนาะพี่เนาะใช่ไหม
ก็ราคาก็ขึ้นแล้วแต่ความต้องการ
อยู่ที่เท่าไหร่อะต่อคันที่คิดว่า
ถ้าสภาพนี้เหรอยังไม่เห็นเลยนะ
ไม่มีใครขาย
ไม่มีใครขายเห็นแต่เป็นรถมือหนึ่ง
ครับ
ที่หลุดออกมาจากศูนย์
เขาขายเท่าไหร่ครับพี่
ก็เห็นขายอยู่3-4 แสนประมาณนี้ประมาณนี้
3-4 แสนเหรอ
ประมาณนี้
อ๋อเข้าใจแล้วฮะ แล้วถ้ามีคนมาถามซื้อขายไหมเนี่ย
ไม่ขาย ไม่ขายเพราะว่าเราทำขึ้นมาเราทำทุกจุด
ครับ
มากกว่าเก็บมากกว่ารถที่เป็นมือหนึ่ง รถมือหนึ่งเขาจะประมาณนึง
เนียบมาก
ใช่แต่ว่าอันเนี้ยมันข้ามกว่ารถมือหนึ่งเราเก็บทุกจุดจริงๆ ทุก
ภายในภายนอกเนาะพี่เนาะ
ใช่ทุกจุด
เดี๋ยวผมขอลองสตาร์ทดูกันหนึ่ง สตาร์ทได้อันนี้เป็น switch off run แล้วก็
ตาเลย
ง่ายมากขออีกรอบหนึ่ง มันได้รัวๆใช่ไหมพี่สตาร์ทง่ายมาก
ใช่ได้เลย ติดง่าย
เป็นรถ2จังหวะที่เราจะไม่ค่อยได้เห็นกันในยุคนั้นที่เป็นสตาร์ทมือ
ใช่
บอกเลยว่ามีน้อยมากแต่ถ้าเป็นสตาร์ทมือปัจจุบันนี้ที่ผมเห็นก็จะอยู่พวก KTM พวกรถวิบากอะพี่
อ่าใช่
ถ้าเป็นสตาร์ทมือนะ แหมควันก็จะนิดนึงอย่างคันนี้ก็เหมือนกันเสียงก็น่าจะคล้ายๆกันแหละ
เหมือนกันเหมือนกัน
ก็ราคาก็นั่นแหละตามที่พี่รามได้กล่าวไว้ประมาณนี้ แต่ยอมรับว่าเขาล้ำเนาะ
ล้ำ
เรื่องของหน้าเรื่องของไฟเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยผมว่า
เหมือนรถยนต์นะ
ใช่ได้อารมณ์ดี
เหมือนรถยนต์หน้าปัดก็เหมือนรถยนต์
การปรับกระจกก็เราก็ต้องเหมือนรถยนต์เลยแบบทุกๆอย่างมันดูล้ำเนาะพี่เนาะ
จิ้มข้างใน ใช่
แต่ถ้าถามว่าในอนาคตผมว่ายังไงก็หายากขึ้นเรื่อยๆ
ใช่หายคือจะทำรถคันหนึ่งอาจจะต้องล้มรถคันอื่นมาประกอบ
อ๋อแบบว่าซื้อซากมา
ใช่
เอาส่วนนั้นส่วนนี้
ใช่มารวมกัน
สุดยอดถ้าใครชอบสายนี้นะฮะนั่นแหละก็ติดตามแล้วก็รอดูเดี๋ยวถ้ามีงานเดี๋ยวเราอาจจะไปถ่ายทำให้ดูเพราะว่าผมกับพี่เขานั่นแหละสนิทกันอยู่แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมี งานที่แบบว่ารวมรถเก่าก็อาจจะเอาไปโชว์ดีไหมสำหรับใครที่ไม่เคยเห็น
ใช่ใช่เดี๋ยวขนไป
สไลด์ไป
อ่า ใช่
แต่ถ้าถามว่าคันนี้ที่ผมลองขับขี่แล้ว ถ้าขี่ในชีวิตประจำวัน ไม่ได้
อืม
ไม่สนุกไปถ้าขี่แดดดีกว่า
ใช่ใช่ใช่มันเบากว่า
ใช่ขี่ LS ดีกว่าอันนี้คือสำหรับวัยรุ่นนะ
ซีซีมันเท่ากันเนาะ
ใช่ครับพี่
ซีซีเท่ากัน
ซีเท่ากันแต่ความแรงไม่ได้เลย
ใช่มันเบากันเยอะเลย
ใช่แต่ถ้าอีกแง่มุมคือในเรื่องความหล่ออันนี้กินขาด เวลาขับไปไหนจอดไฟแดงเป็นไงบ้าง
โอ้มีแต่คนทัก ไปไหนก็มีแต่คนทัก
เนี่ยเสน่ห์ของรถเก่านะครับฝากกันไปด้วยนะฮะวันนี้ก็ขอบคุณพี่รามที่แหละให้สัมภาษณ์ส่วนการบิวรถก็ผมเคยลงไปแล้วนี่หลาย EP เนาะสำหรับคันนี้คันของพี่รามผมลงมาแล้วตั้งแต่ซากตอนนั้นที่ซื้อมา
ใช่ใช่ ใช่
ราคา120,000เดี๋ยวค่อยว่ากันไปย้อนดูได้เดี๋ยวขอบคุณมากนะครับพี่
ครับ
A few moments later.
คัดไม่อยากพูดเยอะ จะหาว่าปั่นราคาอีกเนาะ
โอ้ยมาอยู่แล้ว